มานี่ นั่นนะเม็ด เออปิดประตูก่อนนะเม็ด มันออกไปหาเปิ้ลนะเม็ด นะเม็ด ปิดประตูก่อนนะอี บอกเอาท้องไปหมาไปจนอยู่บันดอยอย่างอี เออ ก็บอกเอาท้องชวนหมาไปอยู่บันดอยอย่างอี มันวันนี้มันแบบไปบันดอยไง เออหมานะเม็ดแหละได้ แม่นึกว่าหมาแม่ แม่นึกว่าหมาแม่ เออมันมันจำนะนะเม็ดมันจะไล่ทั่วไปนะ เออ มาแม่ก็เหมือนกัน ถ้าใครเงี้ยตีนใส่มันพ่องมันจำจะตายมามันก็ลวกนะเม็ดเข้าบ้านลูกเข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้าน มามันก็ลวก มามันก็ลวกนะนะเม็ด เข้าบ้านเร็ว นึกว่า มาเฮา มันใจมานะเม็ด แม่นึกว่ามาแม่วะนะเม็ด นะคะ ห้ามไล่เปิ้นนะลูก เออหมาเฮาอยู่ในนี่เหรอ นึกว่าหมาแม่สมไล่
ใครทอดใครทอดใครทอดสดเลยเผาหนังอ่ะเขาว่า
เผาหนังกะ ขี้ข้านถ่ายทอดต้องนั่งอู้เอาท้อง เอาเฝ้าหนังจี้ไปดูหนังจี้ นึกว่าหมาเราอุ้ยเฝ้าหนัง หนังควายจี้
ไอจี
โอ้ลุงชอบขนาดอะ ลุงซื้อไว้เป็นมัดเป็นมัดนี่ ลุงซื้อไว้เป็นมัดเป็นมัด
เนาะมันก็หนังว่ะ
อืมนี่ควายจีที่จังหายเด้อ เอาท้องซื้อไหนมา
สุพอย
อ๋อบ้านใคร
มันไม่น้อยอ่ะ
อ๋อแม่น้อยกะ แม่น้อยหิมบ้านนากัญญาก็
อืมมึงกะ
นากัญญาลูกทีมแม่เขาซื้อของตลอดนะ
ไปเจ้าไปสุพอยเจ้าไปนึกว่า
อ๋อ บ้านนากัญญาแหลมได้ไปเมินละ เดี๋ยวมันจะเคยออกไปไหน เอฟซี เออลูกทีมมันเข้าไปคนเดียวสำนักงานเนี่ย ซื้อกำหกเจ็ดพันปุดบ้านแม่น้อยอีแหละ แม่น้อยบ้านอันหลอยเขาหันเนาะ
พระเอกอะ
ฮะอ๋อแม่น้อยลืมไปแม่น้อยปะอาย
ไอ้ ไอ้หนูอ่ะอืมอืม
ปะหลวงอายเออปะหลวงอายลืมไป น้องแก้ว อืม ปูหมายเป็นได้หูนะเปลี่ยนแม่
ก็นักแกนะแต่แกอู้ได้แต่แกไปไหนมันได้
เคกิ เคกินอาหารเสริมกินนะเคกินกิฟรินกิน มีสตังค์มีความหมายเอาลูกินแล้วเหรอ เอาลูกินแคลเซียมไปกินยาชุดนะยาชุดอาหารกำเดียวอันนะ แล้วก็เป็นเหมือนประวัติเขาว่าเห็นก็ ยาชุดอะ แม่ยังเคยฮื้อผัวแม่กินยาชุดนะ อืมหนังควายจี นึกถึงคุณลุง เอฟ ซี นะบางคนจะ เอฟ ซี เขาแต่หาว่าอยู่เจียงใหม่เขาอยู่เจียงไฮ้ อืม ลุงโป้นแล้วไปดูข่าวลุงยังมีข่าวว่าลุงโดนวิสามัญวะ ขายข่าวกินแต่บาปกรรม เป็นยกพ้องแล้ว จำนาย ออกนอกระบบแล้วมีในระบบแล้วถ้าจำนายคือจบเหมือนแม่คดีที่แม่คำรถแม่ก็ไปทำเองแล้วจำนายนะจำนายอันออกจากศาลนะ ประมูลแค่มันประมูลไปแค่หกพันน่ะยะเป็นหนี้แค่สองหมื่นปลายลุงน้องกิฟฟรีนะเอาไปอันเอาทอง
อืม
อยู่ขอนแก่น อุดรกับขอนแก่นเนี่ยแล้วมันไปขึ้นศาลขอนแก่นก็ แล้วแม่สมฮือมันไปจัดการกันอีกอะ โอ้อันทนายเปิ้นบอกว่าอัน ต้องไปแจ้งมันนะดูทรงแล้วอ่ะมันเป็นทนายอัยการเด็กเดี๋ยวไอ้โอนแล้วหมดอ่ะมีปัญหาแล้ว แล้วนี่ก็เลยให้ลุงเรียน ทนายไปก็โดนโกงนั่นน่ะเปิ้นเลยเรียนแล้วช่วยเหลือคน ชนะเปิ้นเอาสองแสนถ้าชนะเปิ้นเอาแสนเดียวกับเดียวกับไปนี่นะ เฮาชนะแพ้คดีแต่เฮาซื้อคืน มันห้องหกล้านเอาทอง
อืม
แต่เบี้ยงบนมาขอสามล้านเปิ้นว่าสามล้านยังหนักอยู่เปิ้นเลยขอได้สองล้านห้าเอาทอง เรียบร้อยหมดอันเดียวนี้นะ เป็นไทยหมดละ ซื้อเพิ่มแหมเนาะ คนเฮาคิดดีทำดีได้ดี อีแม่ตกใจหมดนะเม็ดอีแม่นึกว่าหมาแม่บอกเอาทองหมาพลิกไปเนี่ยแม่ก็เอิ้นใส่เอาทองเล่นเอาทอง
ตาย
เออ อืม
พอไอ้มาซื้อปุ๋ยแล้วมันเปิดประตูไว้แล้วก็มาไล่ตายนี่นะ
อืม เจ้า
ซื้อปุ๋ยมันหยา
เจ้าของหมาพิษอีวะ เอาทองอีหน่อเจ็บคอก็เจ็บ เอาหมาปิ๊บไปบนดอยเลยอีหน่อ หมาแม่น้อยๆแล้วนึกว่าไอ้มาเลี้ยงว่านุกนุ้ยนุกนุ้ยหมาแม่สามตัวเนี่ย
ใช่ หมา หมานี่เป็นหมาเฮียซัก
อ๋อ
ไอ้แกมอยู่บ้านอยู่จ้องตะกอนแล้วก็เลยมา
อืม
มาอยู่ตัว
อืม
บ้าน บอยกะ
อืมบ้านไอ้ต้อม
ไม่ต้อมเออบ้านต้อม
พี่บิวเขาหักมันอย่างเนอะ ตัวแดงนี่นะถ้าไปฝั่งบอกว่าฝั่งรายงาน มันไปจ้าเหลียเปิ้นนะ มันก็บอกเออประมาสิยาอัญญาไหนต้อมนะเดี๋ยวบอกก่อนเถอะ ตุบเลยเอาท้องเลยเอาท้องเผาแล้วทำไมเอาท้องเฮียงไหลขย่อยนะนั่น
ก็แต่มันฮ้อน
<laughs> แต่ว่าวันซืนแต่ว่าวันซืนแม่
ห้องคืน ได้ถึงเชียร์แล้วเนาะ
แม่ไปนะไปแอล
มาที่เหี่ยวสัน
ในเส้นทางติดแดง
มาที่เหี่ยว
เฮียไหลขย่อย อ่าเผาหนังเจียงไฮ้เฮียไหลยศยศ เจียงไฮ้เนอะบ่ใจเจียงใหม่เนอะ เจียงไฮ้เจียงไฮ้ โปรดทราบ